หลังจากที่เราทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเบาะไฟฟ้าใน Isuzu d-max All New นะฮะ มาดูนะครับ ปรับหงายได้นะครับ ปรับคว่ำได้นะครับ นี่ครับ เลื่อนหน้าครับ เลื่อนถอยหลังครับ ยกนะฮะ ลงครับ ยกขึ้นครับ เลื่อนครับ ใช้งานได้ครบนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ เบาะไฟฟ้าแล้วเจอปัญหา เบาะไฟฟ้าใช้งานไม่ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นบางฟังก์ชันนะครับ เช่นเลื่อนหน้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ถอยไม่ได้ หรือถอยได้เลื่อนไม่ได้นะครับ ยกได้ลงไม่ได้นะครับ หรือปรับเงยได้นะครับ ปรับคว่ำไม่ได้ก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ เรารับซ่อมนะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 081 นะครับ 2811259 ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราซ่อม Isuzu d-max All New นะฮะตัวนี้ เบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มาอาการก็คือ ปรับหงายได้นะครับ แต่ปรับคว่ำไม่ได้ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ใครเจอปัญหาก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดี